ยิ่งโตยิ่งสวยส่องภาพความน่ารักน้องฌานา น้องฌารีน ลูกสาวฝาแฝดเอ็มอภินันท์เรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารัก และอบอุ่นมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของหนุ่มเอ็มอภินันท์ที่มักจะออกมาอวดภาพความน่ารักของลูกสาวฝาแฝดน้องฌานาและน้องฌารีน ให้พี่ๆได้เห็นความน่ารักกันอยู่ตลอด และถ้าใครที่ติดตามบ้านนี้ก็จะเห็นได้ว่าเด็กๆทั้งสอง ก็เริ่มที่จะโตเป็นสาวขึ้นทุกวัน แถมความสวยก็ยังกินกันไม่ลง มีลูกสาวทั้งสวยและน่ารักแบบนี้ คนเป็นพ่อก็หวงสุดๆไปเลยค่ะ และวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาส่องภาพความน่ารักของเด็กๆกัน ซึ่งคุณแม่อย่างมิ้วบุษกรธรรมาวุฒิยังขยันหาชุดน่ารักสดใส มาให้ลูกสาวได้อวดภาพความน่ารัก ขโมยหัวใจแฟนๆทั้งประเทศค่ะ